สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องพังฟ้าใส family นะครับผม เช้าๆอย่างนี้ แต่ก็ถึงเวลาที่จะให้น้องรุ่งฟ้านี่ ได้วิ่งเล่นแล้วครับผม ถอยถอยถอย ถอยรุ่งถอย ถอย ป่วนกับขยะแล้วครับ โอ้โห ตื่นเช้ามาก็เอาใหญ่เลยครับ เป็นเสียงของน้องรุ่งเองนะครับเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงของแม่แสนรักนะครับ ส่วนแม่แสนรักก็ขอกินก่อนครับ เสียงน้องลุงก็มีเสียงเอ็กเอ็กเหมือนกันนะครับผม แต่ว่ายังออกไม่ดังครับ วันนี้พอไม่มีโกโก้มาเล่นด้วยเขาก็จะ เล่นกับฟุตบอลเหมือนกันนะครับผม คือตอนนี้เล่นกับฟุตบอลไปก่อนครับ ตอนนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นของเล่นของนางไปหมดแล้วนะครับผม ไม่ว่าอะไรไม่ว่าต้นไม้ หรือแม้แต่ของกินขยะ น้องรุ่งฟ้าสามารถเล่น เป็นของเล่นได้หมดนะครับผม หันมาเล่นกับของกินแล้วครับ โกโก้วันนี้หายนะครับผม ซึ่งเมื่อเช้าก็ มาชวนเล่นรอบหนึ่งแล้วครับ เมื่อเช้าปล่อยแม่ฟ้าใส แม่ฟ้าใสก็ ไล่โกโก้ไปแล้ว แล้วก็ไม่มาอีกเลยครับ ส่วนแม่แสนรักกินอย่างเดียวครับผมตอนนี้ ยังไม่คึก <laughs> เตะเตะอ่ะเตะอ่ะ เลี้ยงด้วยขาหลังครับ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอา พังพัง <laughs> อยากมีอ่างอาบน้ำใน <laughs> โกโก้กลัวแม่ฟ้าใสเบรกลากรอเลยครับ ได้ยินแล้วก็วิ่งมานะครับ เบรกลากล้อเลย เมื่อกี้ก็น้องรุ่งฟ้าก็อยากได้อ่างอาบน้ำส่วนตัวนะครับผม อยากได้เหมือนพี่ดาวมั่ง ดูซิว่าจะกล้าเล่นไหม เพราะรู้สึกว่าจะเกรงใจแม่ฟ้าใสอยู่นะครับโกโก้ แม่ฟ้าใสก็กอดลูกไว้ไม่อยากให้ไปเล่นครับ จะต้อนโกโก้ให้ลงน้ำเหรอ รู้สึกว่าโกโก้ไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่นะครับวันนี้ เมื่อเล่นไม่สนุกก็ ขอไปวิ่งเล่นเองก็ได้ครับ น้องรุ่งบอก <laughs> โกโก้ไม่มีเสียงเห่าก็เลยจะไม่ค่อยสนุกครับวันนี้ น้องรุ่งฟ้าอยากจะ ให้พี่โกโก้ไล่ครับ ในเมื่อพี่โกโก้ไม่มีเสียงไม่เห่าไม่ไล่ก็ขอเล่นกับฟุตบอลก็ได้ครับ เริ่มแล้วพอไกลแม่ฟ้าใสก็เริ่มกล้าเล่นแล้วครับโกโก้ เตะบอลใส่เลยอ่ะเตะบอลใส่เลย เอาฟ้าเอา เอา เอาเอา เอาเอา ถอยตั้งหลักก่อนถอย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  เอาเอาเอา เอาถอยถอยถอย มาดิมาดิ มาดิ กลัวซะที่ไหนอ่ะ วันนี้ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับผมโกโก้ เพราะว่ามาเล่นรอบหนึ่งแล้วโดนแม่ฟ้าใสไล่ครับผม ไล่เลยลุงไล่เลย เตะบอลใส่เลยเตะบอลใส่ <laughs> เตะไปข้างหน้าสิจะเตะอะไรมาข้างหลังนะ เตะไปข้างหน้าเตะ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  เตะ เตะ เตะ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  เดี๋ยว นี่มาเตะฟุตบอลใส่เลย มาแล้ว เตะฟุตบอลนะเตะ เตะเตะ มา มาลุงมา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 นี่มาเล่นกับฟุตบอลมามา มาเร็ว มานี่นี่ เล่น เล่นกับฟุตบอลเนี่ยมา ไม่เอาเล่นโกโก้สนุกกว่าครับ วิ่งอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ แม่แสนรักก็เริ่มแล้วครับผม เริ่มมีท่าฟึดฟัดมาแล้วครับ กลัวว่าน้องรุ่งฟ้าจะเสียเปรียบโกโก้นะครับจะเริ่มมาช่วยแล้วครับ เพียงแต่ว่าน้องรุ่งฟ้ายังไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือก็ยังเงียบๆอยู่ครับผม วันนี้ น้องรุ่งฟ้าเป็นฝ่ายไล่โกโก้อย่างเดียวนะครับผมก็เลย ไม่ค่อยมีเสียง ถ้าวันไหนที่โดนไล่ก็จะมีเสียงแปรนแปรน ให้กับแม่กับน้ามาคอยช่วยไล่ครับผม เดี๋ยว แม่ฟ้าใสเชือกติดนะครับ เริ่มแล้วครับเริ่มยุทธการ กำราบป่าไม้แล้วครับ เริ่มปฏิบัติการแล้วแม่แสนรัก อ่างคุณหมอแตกแน่ๆครับวันนี้ <laughs> เล่นซะขนาดนี้แล้วอ่ะ ไล่เลย เอา โอ้ รุ่ง เอา ไล่เลย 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 เอา เอาเร็ว เร็ว ครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วยติดตาม ช่วยแชร์ ช่วยกด Subscribe ให้กับพังฟ้าใส Family ของเรานะครับผม แม่กอดไว้ไม่ให้ไปวิ่งเล่นนะครับผม เพราะแม่เป็นห่วง กอดไว้ กอดไว้ <laughs> อย่าไปนะลูก ครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผม สำหรับการติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับพังฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ